สวัสดีครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับมื้อนี้ในเมนู หลายอยู่ครับ มีปลา หมึกกระตอย นะครับเอาไปไมโครเวฟแล้วครับแล้วก็มี นี่ครับ ปลาแดกครับปลาแดกบอง ซื้อมาคือกันแล้วก็นี่ปลากระป๋องนะครับขออนุญาตเปิดนะครับ ตายนี่ครับ อืมเปิดง่ายอยู่ครับ อืมจะได้เนาะ นี่แค่นี้ครับพี่น้อง อืม เสียดายเด้อ เอาเขาใส่ไปในนี้เนาะ เขาเขาเสียดาย อืม ตั้งไว้อีกก่อนครับ บีบมะนาวลงไปสักน้อยนะพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยว อืม น้ำปลาแท้ นี่พ่อจะมีเข้ม นี่เขาอุ่นไว้แล้วครับ จัดเลยครับ มันก็ต่อย มันก็ปลากระป๋อง อืม แซ่บ เพื่อนบ้านให้มาครับ นี่ถุงบางไงเลย ตอนแรกว่าจะไปเฮ็ดซุปปลาเขือกินกันว่าเป็นยังไงครับมีปลาแดกอยู่แล้ว กินง่ายครับ เดี๋ยวปลาแดกอ่ะ อืม อืม ก็ ก็ต่อย เมนูบ้านๆพี่น้อง มันวันหยังวันพุธครับ อากาศมันก็ร้อนนะครับน้อง ออกไปไสแล้วครับ เฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่าครับ งานออนไลน์ครับพี่น้อง เงินเดือนก็บ่หลายปานใดหรอกครับ เงินเดือนตามคนพิการเขาจ้างแหละ อืม แปลกปะ อืม มะเขือ อืม อืมบ่แม่นมะเทียม บอกได้ทีแซ่บ อืม ตอนปลาแดกวะ อยากฉีกเด้ นี่พี่น้อง ตอนปลาแดก ฉีกกันยัง อืม อืมเกลือกลาง ฉีกนี้เนาะแล้วก็ฉีกทีหลัง มะเขืออ่อนเนี่ย <coughs> กรอบปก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 เลย หากินยากเลยครับ ปลาซอสตีนในซอสมะเขือเทศอืม อาหารฝรั่ง อืม อืม ตัดเข้มหน่อย โอ้กินน้ำพวกนี้มั้ย ของแสบไม่น้ำพวกนี้ รสมะเขือเทศเนี่ย คืออะไร อืมมันหรอก <coughs> ครับ อืม อืม เราถ่ายเมื่อกระต่อย อืม อืมปลาแดกกินได้อีกสามมือ เดี๋ยวเก็บไปกินหลังๆ หนังแล้ว กินแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับก็กินอาหารแบบบ้านๆใช้ชีวิตแบบประจำวันของเรานะครับพี่น้อง มีหยังก็กินครับหาได้แถวนี้หรือว่าเราออกไปเที่ยวหาหากินตามฐานเงินเดือนของเราครับ หากินได้เท่านี้ก็มีส่วนหนึ่งเอามาประหยัดไว้ก็ ว่ามันจำเป็นเนาะให้ต่อไปเราสิไปกินหรูหราบ่ได้เด้อครับกินประหยัดแน่แหละสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก่อนพระศุกร์สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ